ครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปต่อจากที่ว่าเพิ่นหลวงพ่อทำพิธีสรงรักษาคุณพระรักษาผู้
ยัดถ้ำพื้นยัดถ้ำ
ประหยัดธรรม รักษาผู้ป่วย ผู้ป่วยอันนี้ก็คือลูกขับ บางคนถามว่า เอ้า เป็นหยังลูกขับ เป็นจั่งใด คือจะเป็นหยังคือต้องมีอันผู้มาทรงเทียม ทรงข้าง เคียงข้าง ก็คือเอิ้นว่าลูกขับ ลูกขับผู้หนึ่งน่ะ ของหลวงพ่อสิเป็นพ่อใหญ่วัดเนาะ มื้อนี้มาบ่ได้ อันนี้เป็นลูกขับผู้ที่สอง ชื่อหยังครับ
ชื่อประหยัดครับ
ประหยัด นามสกุล
บุตรดาหวัง
บุตรดาหวัง อยู่บ้านขอซ่า กว่าสิได้มาเป็นลูกขับนี่ เป็นจั่งใด เป็นมาจั่งใด
ที่แรกก็เป็นปัญหาเชียงของ
เออ เป็นเชียงของ
จับเชียงของมาหลายปีอยู่ ต่อมา
เป็นหยังคือได้จับเชียงของ จับเชียงของอยู่บ้านใด
อยู่บ้านกอซ่าครับ
โอ้ ตอนที่มันเดือดบางหัน
แม่น บ้านกอซ่าเดือด
บ้านกอซ่าเดือด ไปจับคู่กับผู้ใด
ตอนนั้นจับคู่กับพ่อใหญ่จันทร์
พ่อใหญ่จันทร์ จันทร์
พ่อใหญ่มั่ง ลาวอายุหลาย แต่ พ.ศ. เท่าไหร่ล่ะ ประมาณ 43 บ่ปู่ ประมาณ พ.ศ. 43
43
42 43 นี่ล่ะ ประมาณนี้
แล้วเพิ่นก็เลย
เพิ่นหาคนจับแทน ก็ลองหลายๆ คนอยู่
ลอง บ่ติด ผู้ชายหมดหมู่บ้านบ่
แม่นครับ
หมดหมู่บ้าน ติดจักคนบัดนี้
ติดผมผู้เดียว
หมดบ้านน่ะ
หมดบ้าน
ติดผู้เดียว ก็เลยจับคู่กับเพิ่น
ก็มาจับคู่กับพ่อใหญ่จันทร์
พ่อใหญ่จันทร์
พ่อใหญ่จันทร์ลาวก็เฒ่า ลาวก็เซา ก็มาจับคู่กับพ่อใหญ่หมาน ก็ไปกับ อบต. เกตผู้หนึ่ง จับกับพ่อใหญ่หมานกับ อบต. เกตนั่นไปอยู่อุบลบ่
บ้านป้าอาว
บ้านป้าอาว
แม่น บ้านป้าอาว ส่วนเฮาสิเป็นลูกขับ ลูกอันผู้จับเชียงของนี่ เฮามีอิหยัง เฮาได้เรียนอิหยังมาบ่
บ่ได้เรียนหยัง
บ่ เฮามีความรู้สึกจั่งใดที่มีแนวเพิ่นมา เพิ่นมีแนวมาต้องเฮาจั่งซี้แหม
มันสิ ถ้ามีอิหยังแฮงๆ หรือว่ามีภูตผีปีศาจ มันสิสูนแฮง
สูนแฮง ฮ้องขึ้นแฮง ฮ้องขึ้นแฮง
แม่นครับ
ฮ้องขึ้น เฮาก็หลับตา
แม่นครับ
แต่ที่นี่เป็นหยังเฮาคือเว้าไทยนี่เขาสงสัยหลาย
ก็บ่รู้คือกันครับ
เอ๊ะ เพราะว่าเฮาก็เป็นคนอีสานนี่ เฮาคือว่าเว้าภาษาอีสาน เฮาเป็นหยังคือจะไปลาวเวลาเทียมเป็นหยังคือเว้าไทยซั่นเด้
อันนี้ก็บ่รู้คือกัน
อันที่ว่าอันบัดที่นี่ ตามที่ว่าเฮาไปเบิ่งที่ว่าเขาเจ้าถามบางหั้นเนาะ ที่ว่าบอกหมู่บ้านนี่ เฮาฮู้จักกับคนป่วยมาก่อนบ่
บ่เคยครับ
บ่เคยฮู้จักมาก่อน เพิ่นแค่บอกแค่บ้านเลขที่ หมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด
ครับ
เฮาก็ไปตามนั้นแม่นบ่ ให้คุณพระพาไป
เพิ่นก็ไปของเพิ่นเอง
ไปของเพิ่นเอง เฮาฮู้เมื่อนำเพิ่นบ่
ส่วนน้อย
ส่วนน้อย คือว่าผู้พระธรรมนี่เพิ่นมาพาเว้าพาว่าพาไปเองแม่นบ่
แม่นครับ
จั่งซี้
ถ้าผีฮ้ายผีแข็งแฮงขึ้นแฮง
แฮงขึ้นแฮง
ถ้าบ่มีก็ปกติ
บ่มีก็คือบ่มี
บ่มีก็
คันมีคือขึ้นแบบบึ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 บ แม่นเลยคืออย่างที่เห็นมาหั้นเนาะ
ครับ ครับ
โอ้ บัดนี้พอเฮาออกจากคุณพระแล้ว เวลาเฮาการเฮาใช้ชีวิตปกตินี่ เฮามีอิหยังบ่ เป็นอิหยังบ่
ก็บ่เป็นหยังครับ
บ่เป็นหยัง ก็ปกติคือคนทั่วไป
ครับ ก็ถือศีลห้าธรรมดา
ถือศีลห้าธรรมดา บ่มีอิหยัง อันนี้ก็คือลูกขับนะครับ ที่ว่าบ่ได้เรียนธรรม บ่ได้เรียนอิหยัง แค่ถือศีลห้าปฏิบัติอยู่ในคลองวัตรปฏิบัติ ครับ ก็เป็นผู้ที่ว่าคัดเลือกในหมู่บ้าน เวลาไปทำพิธีจั่งซี้ เวลาเสี่ยงของผู้หลักเพิ่นเมื่อย เพิ่นก็สิหาคนในบ้านมาเทียม
พอดี มาเทียมผู้เก่าเพิ่นป่วย ปู่ก็เลยหาคนแทน แทน
หมดหมู่บ้าน
ตอนว่าเป็นลูกขับเพิ่นหาคนแทน ก็เลยเอามาลองเบิ่ง ลองแล้วก็เลยติด เพิ่นก็เลยใช้ต่อ
ใช้ต่อมาเรื่อยๆ อีกอย่างหนึ่ง ใช้ต่อมา พ่อใหญ่วัดก็เฒ่า พ่อใหญ่วัดก็อายุหลาย
70 กว่าปี
เออ แล้วก็มีโรคประจำตัวลาว เออ ก็หาผู้แทนไว้ บัดทีนี้ในการรักษา ในการส่งแต่ละเทื่อเนี่ย คนป่วยถวายเฮาหลายปานใด จ่ายเฮาหลายปานใด
ก็ผู้เพิ่นนั่นมาเพิ่นก็ 500 ครับ
เออ คือเฮาเรียกร้องเอาบ่
บ่ครับ
อ๋อ บัดนี้สมมุติว่าคันมารักษากับหลวงพ่อนี่ แล้วหลวงพ่อได้เรียกร้องค่าบ่
อันนี้ผมบ่รู้นำเพิ่น
อันนี้คือว่าเฮาก็บ่ได้เรียกร้องเอาเนาะ
แม่น
แล้วแต่เพิ่นสิให้ เพราะว่ามันมีบางกรณีที่ว่ามารักษาอยู่นี่แล้ว เพิ่นเรียกร้องค่าคายประมาณ 4,000 นี่ เออ อันนี้เฮาก็ได้ยินจากปากลูกขับ ลูกขับแค่ได้แค่ 500 ในกรณีที่ว่าจ่าย 500 นี่ เฮาก็คือว่าบ่ได้หักให้วัดเด้เนาะ
แม่นครับ
บ่ได้หักให้วัด ทั้งขันคายนี่ เฮาก็บ่ได้หักให้วัด ก็คือว่าอันนี้เป็นส่วนของเป็นรายบุคคลไป ส่วนที่ว่ารักษาแล้ว
ค่าเหนื่อย
ค่าเมื่อย เออ ค่าใบตอง ก็สิมีค่าขันคายต่างหาก จักบาทฮี
ผมบ่รู้
เออ อันนี้ก็คือว่าถาม ก็สิถามผู้ขา ผู้ขาก็บ่ฮู้จักคือกันว่าขันคายหลายปานใด ก็คือบ่เคยไปสอนเพิ่นจักเทื่อ อันนี้ก็หัวก็ถาม ตั้งแต่พ่อใหญ่วัด ตั้งแต่พ่อใหญ่วัดมาเฮ็ดก็บ่เคยถามว่าพ่อใหญ่ได้จักบาท ก็บ่เคยถามนำเพิ่น อันนี้เฮาก็เป็นคลิปแรกที่เฮาได้ถามลูกขับว่า เออ ค่าส่ง ค่าลูกขับนี่จ่ายเท่าใด แล้วการที่ว่ารักษาคนนี่ เออ ถวายหลวงพ่อเท่าใด แล้วพอเฮ็ดพิธีแล้วแล้วนี่ คนป่วยต้องอยู่นำ ต้องอยู่แบบใด
อยู่ในวัด 7 มื้อครับ
7 มื้อออกวัดได้บ่
ออกบ่ได้ครับ
คันออกวัดแล้วเฮ็ดจั่งใด ตั้งค่ายใหม่บ่
อันนี้ผมบ่รู้นำปู่
อันนี้บ่รู้ เดี๋ยวเราค่อยไปถามหลวงพ่ออีกเทื่อหนึ่งเนาะครับ แม่น อันนี้ก็คือลูกขับคนที่สอง
ตามธรรมเนียมเขาเป็นเฮ็ดมาจั่งซั้น
อันนี้คือลูกขับคนที่สองของหลวงพ่อ
ตามธรรมเนียมเพิ่นเฮ็ดมา
นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปสัมภาษณ์หลวงพ่อ